ถ้ามันแกะไม่ได้จริงๆก็ย้ายจุดแกะครับ นี่ครับ ดูครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อุ้ย แต่แข็งมากเลยเนี่ย แข็งจนต้องหาไม้มายัดแทน เอาละทีนี้เราก็ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับ เราต้องแบบทำตึ๊บ ตึ๊บ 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 นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่หลุดออกนะครับ เห็นไหม นี่ ปั๊บ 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 อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เนี่ย ก็เป็นรู รูเก่าแบตนะครับ เราก็ใช้พวกไม้ก็ได้ ดัน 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 ดันออก เห็นไหม นี่ครับ เท่านี้ก็ได้ละ ปึ๊บ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ อ่า เรามาเติมนะครับ มาเติมน้ำกลั่นนะ มาเติมน้ำ น้ำกรดนะครับ จะเรียกน้ำกรดนะครับ เพราะว่าน้ำกรดเนี่ยมันเป็น มันเป็นน้ำกรดที่เข้มข้นอยู่แล้วนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้สิ่งของนะครับ เพราะว่าเราพยายามใช้มือนี่มันก็ มันก็น้ำกรดเนี่ยมันจะติดมือเรานะครับ น้ำกรดจากแบตเตอรี่ ตัวน้ำกรดนี่ไม่ใช่น้ำกลั่นจากแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นนี่มันจะเหมือนน้ำเปล่านะครับ ซึ่งมันจะมีความเข้มข้นน้อยมาก น้อยจนน้อยสุดๆเลยนะครับ อ่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะใช้สลิงนะครับ ที่แบบมันเหลือๆนะครับ เหลือๆจากการฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย การฉีดยาหมานะครับ หรือว่าอะไรสักอย่าง แต่จริงๆถ้าเติมลงไปตรงๆเลยเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับ ผมฉีดยาคุมหมานะ อืม ก็ถ้าดูจากคลิปต้นๆนะครับ ผมก็เหลือจากยาคุมหมาแล้วผมก็จะเผานะครับ เผาหัวเข็มของมันนะ เออ พยายามเผานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ อ่า นะครับ วิธีเติมก็ประมาณนี้ครับ เราดูดขึ้นมาปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อืม ใส่จนเต็มนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าจะล้น จะล้น จะ จะน้อย จะเกินยังไง ก็ต้องใส่ให้เต็มครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่า พอแบตที่ใช้ไปนานๆนะครับ ประมาณหนึ่งปีเราซื้อมาเนี่ย เราซื้อต่อมาเนี่ย นี่ครับ น่าจะเต็มแล้ว น่าใกล้เต็มแล้ว เราซื้อต่อมาเนี่ย มันจะไม่ น้ำกลั่นมันจะระเหยหมดนะครับ น้ำกลั่นมันจะระเหยออกหมดแล้ว ประมาณนี้นะ นี่น่าจะเต็มพอดี อันนี้เราก็เทใส่ลงไปเลย ต่อ ต่อรูต่อไปครับ วิธีนะครับ นี่ครับ ขั้นแรกเราต้องแกะเจ้าตัวฝาตรงนี้ออกให้ได้ซะก่อนนะครับ อืมนะ เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชม อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่คืนเข้าไป อืม เพราะว่าเราจะไม่ให้ทำให้มันเต็มแบบเต็มจนแบบโคตรเต็มอะครับ มันคงไม่ใช่ทฤษฎี โอเค ได้แล้วนะครับ เราก็เทกลับนะครับ ปึ๊บ อ่า เอาเป็นว่าโอเคครับ รอให้เซลล์มันฟื้นนะครับ พอเซลล์ฟื้นปุ๊บเราก็จะนำไปชาร์จเลยนะครับ จริงๆเราก็ชาร์จได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาเช็ด เอา เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกันมานะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ขั้นตอนการชาร์จเลยนะครับผม ก็จะเป็นการชาร์จจาก จากโซลาร์เซลล์นะ ใส่ขั้วบวกเข้าไปนะครับ ก็เป็นการชาร์จแบบสองก้อนนะครับ อืม ปึ๊บ ง่ายๆ ง่ายๆเหมือนปลอกเลยๆนะครับ อืม โอเค พยายามนะครับ อย่า อย่ารับประทานสารตะกั่วนะครับ อ่า สีดำ ดูครับ แบตเตอรี่ ในนั้นมันจะมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำกรดอยู่นะครับ อืม ต้องน้ำกรดมันก็ต้องพอดีพอดีนะครับ ต้อง ต้องเต็มนะครับ น้ำกรดแบตเตอรี่ อายุของแบตเตอรี่ก็จะยาวขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อืม ก็ดีกว่าไม่ยาวเลย ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาสาย สายมาเชื่อมเขาเนาะ สายนี่คือสายโซลาร์เซลล์นะ พอคอแตก เห็นไหมครับ นี่ก็ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ โอเค แต่ผมไม่รู้ว่ามันขั้วไหนอะดิ ต้องลองต่อดูครับ เดี๋ยวผมจะต่ออินเวอร์เตอร์เข้านะครับ ปึ๊บ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ ต่อ อินเวอร์เตอร์อีกสายหนึ่งไปไหนนะ โอเคครับ หลังจากนี้ก็ชาร์จได้แล้วนะครับ ก็คือ เอาละ ก็ได้จริงๆนะครับ อันนี้คือโซลาร์เซลล์ครับ โคตรเก่าเลยเห็นไหม คือมันโดนแดดโดนอะไรโดน พวก ยูริเซนบุกนะครับ อืม ถูกยูริเซนบุกก็อย่างนี้แหละครับ สภาพมันก็จะดูไม่ค่อยได้ ก็จะรับไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้อง ต้องกวาดออกนะครับ เนี่ยปั๊บ นี่คือโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่จาน ไม่ใช่จานดาวเทียมนะครับ คือโซลาร์เซลล์จริงๆ ปัจจุบันนี้ผมก็ทำความฝันไปมากกว่าครึ่งแล้วล่ะ ไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าผมจะพูดว่าจานดาวเทียม ทุกคนคงไม่ข้องใจ <laughs> นะครับ โอเค หลังจากที่ฝนตกลงมามัน มันเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ย ดำปีๆเลยเห็นไหม อืม อืม พยายามปัดครับ ปัด ปัดออกนะครับ ฝนมันตกไม่เต็มที่ไง ฝนมันตกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้ ทุกสิ่งอย่างมัน มันดู รกหูรกลูกตากันไปหมดนะครับ เนี่ยตัวนี้ปึ๊บ เนี่ย ต้องเอาออกนะ ถ้าไม่เอาออกนะไฟไม่พอนะ มันจะมืดตื้อๆเลย แบบเหมือนมองไฟไม่เห็นนะครับ เหมือน เหมือนรถไม่มีไฟอ่ะ รถจะมองทางไม่เห็นตอนกลางคืนนะครับ <laughs> ประมาณนี้ โอเค ก็ได้แล้วครับ <laughs> นี่ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมต่อตรงไปชาร์จที่นู่นนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกันมานะครับ ใครที่อยากจะ ดูต่อหรือว่าอยากจะอยู่กับผมต่อก็กดติดตามไปได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีเรื่องดีๆ ที่ดีกว่านี้มาเสนอให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ